ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีค่ะ ผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 นะคะ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 จะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์นะคะ ผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 นะคะ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 จะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์นะคะ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ